วันนี้นะครับก็ จะมาลองชิมอาหารที่นี่ว่าแบบ อร่อยอย่างที่แบบ ตามรูปเหมือนที่เห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
นะครับ
โอ้ยโบราณยังไงอะ
มันก็คือจะเป็นตัวคล้ายๆอ่ะฮะ
หรอ อือหือ
ก็คือเดี๋ยวเราเปิดมาใช่ครับ
ฮะแซลมอน
ใช่แล้ว
คือปกติเราจะกิน
ฮะ แซลมอน ใช่แล้ว
เป็นไงบ้างครับแบบให้ทุกคน เป็นไงบ้างเส้นไม่อืดเส้นขนมจีนนะคะที่ไม่เคยรู้เลยนะว่าเส้นขนมจีนจะมาผัดเหมือนไทยได้
ต้น ที่อยากนั่งกับน้องอะ
ที่อยากนั่งกับน้องอ่ะที่อยากนั่งกับน้องอ่ะ
ที่อยากนั่งกับน้องอะ
สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งแล้วก็ รู้สึกจำเจแล้วล่ะกับการที่กินอาหารอยู่ในกรุงเทพวันนี้ก็เลยอยากออกมาบรรยากาศชิลๆแต่ว่าอาหารจานโปรดของแจ็คก็ น่าจะเหมือนหลายๆคนนะครับก็คือเป็นพวกตำพวกยำอะไรเงี้ยตอนนี้บรรยากาศรอบๆเป็นไงบ้างเจ๋งป่ะ อยู่ติดกับกรุงเทพเลยอ่ะก็คืออยู่แถวราชพฤกษ์นะครับ ก็นี่เลยอยู่ที่ร้านตำเสวย นี่ตำเสวยอินเสิร์ตให้ดูบรรยากาศดีมากแล้วก็มีห่านมีอะไรแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย นั่งตรงนี้ดีกว่า ก็ วันนี้นะครับก็ จะมาลองชิมอาหารที่นี่ว่าแบบ อร่อยอย่างที่แบบ ตามรูปเหมือนที่เห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย โอ้ยมีชิงช้าให้นั่งด้วยอะบรรยากาศดีมากเดี๋ยวเอาบรรยากาศรอบๆมาฝากนะครับแต่ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูว่า อาหารมีอะไรบ้าง รสชาติอร่อยหรือเปล่า <laughs> อะไรเงี้ย ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องไฮแจ็ค เหมังกรนะครับ โอ้ยลืมเลยอยู่ไฮแจ็ค เหมังกรนะครับวันนี้พามานอกเมืองเลยอ่ะ จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า เมื่อกี้สั่งอาหารไปละเดี๋ยวให้มาดูว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศรอบๆกันนะ และแล้วเราก็เข้ามาในห้องแอร์แล้วเย็นชื่นใจมากเพิ่งมารู้ตอนหลังทุกคนว่าร้านตำเสวยเนี่ยเจ้าของเป็นน้องที่รู้จักกันเรียกเขาคุยเลยดีกว่าน้องคิงโอ้โห เพิ่งรู้เราว่าเป็นร้านคิง แนะนำก่อนนะครับนี่น้องคิงนะครับเป็นเจ้าของร้านตำเสวยคือพี่ไม่รู้เลยนะว่าคิงมาทำร้านอาหาร
ครับ
เปิดนานยัง
เปิดมาเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมาครับ
จะบอกว่าเนี่ยตามมาเพราะว่ามีคนแบบเช็คอินแล้วก็แชร์เพจแบบอาหารน่ากินมาก
อือฮึ
พี่เป็นคนชอบกินแบบเขาเรียกว่ารอบเมืองกรุงเทพไง
อ๋อ
วันหยุดอะไรแบบเนี้ยอย่างวันนี้วันหยุดใช่ป่ะเราก็เฮ้ยไปร้านไหนดีวะอะไรเงี้ยมาตำเสวยดีกว่าแล้วมาเจออยู่หน้าร้านน่ะ เออแล้วแบบเห็นคนเช็คอินเยอะมากแล้วมันมีจุดแบบมีต้นไม้เยอะอ่ะ
ใช่ครับ
เออแล้วมาจากมันคือชัยพฤกษ์อ่ะไอ้ยราชพฤกษ์หรือ
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์ใช่ป่ะ
มันเป็นถนนสองฝั่งถนนชัยพฤกษ์กับราชพฤกษ์
อ๋อ
เข้าได้สองทาง
ก็เมื่อกี้พี่ขับมาจากทางปากเกร็ดแล้วก็ตรงมาอะไรเงี้ยง่ายมากแล้วก็เข้าซอยมานิดเดียวเองอะไรเงี้ย
อืม ใช่ครับ
แล้วคือเมนูอาหารเนี่ยคือแบบใครเป็นคนคิดอ่ะ
ก็เป็นสูตรของอาหารทางเหนือก็จะมาจากของทางบ้านแม่แฟน
เอาจริงเหรอ
อย่างพวกอาหารอีสานก็มาจากน้องที่รู้จักกันก็ให้สูตรกันมา
อืม ตำเสวย
อือฮึ
ตำเสวยคือไม่ใช่อีสานอย่างเดียวถูกไหม
ไม่ใช่ครับ
มีทั้งเหนือด้วย
มี อย่างขนมจีนเนี่ยได้สูตรมาทางเหนือแล้วก็เอามาปรับปรุงอีกนิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจริงเหรอ เขามาปรับปรุงอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วบรรยากาศรอบๆดีมากเลยอ่ะ
อ่าฮะก็ดูเป็นธรรมชาติเป็นเหมือนทานอาหารในบ้าน
เหมือนแบบ ใช่ เมื่อกี้แอบไปเล่นกับห่านมาด้านหน้า
อือฮึ
แล้วก็มีต้นตะขบมีอะไรเงี้ยคือแบบ
ใช่ครับ
รู้สึกแบบเหมือนมาต่างจังหวัดอะแต่ทั้งที่ขับรถจากเมื่อกี้จากแยกปากเกร็ดมาประมาณ10 นาที
อ่าฮะ ไม่ไกล อือฮึ
10 นาทีเองจากกรุงเทพจากแบบรอบๆกรุงเทพจากแยกปากเกร็ดอะใกล้มากเลยอะไรเงี้ยแล้วส่วนมากแบบเมนูอะไรที่เขาแบบที่แบบเป็นไฮไลท์ของที่ร้านอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ไฮไลท์ของที่ร้านก็จะมีเนี่ยอย่าง
เออ
ยำวุ้นเส้นโบราณครับ
โอ้ยโบราณยังไงอะ
มันก็คือจะเป็นตัวใช้หมูสับกุ้งแห้งถั่วลิสง
จะบอกว่าไงรู้ป่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแบบนี้แล้ว
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแบบนี้แล้วและพี่เป็นคนที่ชอบมากและยำวุ้นเส้นจะต้องใส่กุ้งแห้งทอด
ใช่ฮะ ครบเครื่องใช่
ใช่คืออย่างนี้เลยคือของโปรดแต่อยู่เนี้ยเข้าใจว่าคือร้านยำแต่ละ
ก็จะแบบยำใช่ยำฟิวชั่นทั่วไป
เปลี่ยนไปหมดแล้วอะ อ๋อเป็นโบราณ
ใช่ฮะ
ไม่ใช่เห็นคนโบราณหน้าตาโบราณอายุโบราณแบบนี้แล้วถึง
<laughs> อันนี้ได้สูตรมาจากคุณแม่
อ๋อนึกว่าบอกว่าเห็นคนโบราณมาแล้วเลยเอาเมนูโบราณมาให้ไม่ใช่ป่ะเป็นเมนูเป็นไฮไลท์ของร้านเหมือนกัน
อืม ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าฮะเป็นไฮไลท์
ของโปรดเลยอะอ่ะถัดไปดีกว่า
อ่าฮะอีกจานก็จะเป็นผัดขนมจีนห่อผัก
เฮ้ย พี่นึกว่าผัดไทย
คล้ายๆอ่าฮะ
เหรอ อือหือ
ก็คือเดี๋ยวเราเปิดมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าเราจะเป็นเส้นขนมจีนมันเป็นผัดขนมจีนของสูตรทางเหนือแล้วก็มาปรับนิดนึงให้กลมกล่อม
อือหือ อืม เดี๋ยวคนดูเขาจะงงบอกว่าอะไรวะเพิ่งมารู้ว่าเป็นเจ้าของร้านจริงๆแล้วก็ละครนะเนาะก็พอรู้เขาเป็นเจ้าของร้านบอกจัดมาเลยคิง
อือหือ
อยากกินอยากให้พี่กินอะไรจัดมาเลยอย่างเงี้ยก็คือผัดกับขนมจีนเนี่ยเป็นน้ำซอสของผัดไทยป่ะหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเป็นทำจานต่อจานแล้วไม่เรา
ไม่
อาหารทุกอย่างในร้านเนี่ยเราทำจานต่อจานหมดอย่างพวกพริกพวกอะไรเงี้ยเราไม่มีปั่นไม่มีตำทิ้งเอาไว้
รู้ เหรอ พริกก็ปลูกแล้วก็รอปลูกขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
เออไม่คืออย่างเวลาเราจะตำจะยำแต่ละจานเนี่ย
ไม่มีสำเร็จ
เราทำใหม่ใช่
ทำตามรสชาติได้เลยพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดแบบลูกค้าบอกว่าอยากชอบกินเค็มชอบกินเปรี้ยวหน่อยนะ
เราไม่ได้ใช่ฮะเราไม่ได้ปรับ สั่งได้
ปรับได้หมดเลย
อือหือ
ไม่ใช่ยำแล้วมาแบบน้ำยำสำเร็จมันไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่แบบเอออันนี้หนึ่งอันนั้นสองอันนี้ครึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
เออมันก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละร้านนะเนอะแต่ของเราเป็นปรุง
ปรับได้ครับอืม เพราะอย่างลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะถามว่าอ่ะอย่างส้มตำทานรสอะไรยำทานเผ็ดไหมเปรี้ยวไหมหวานไหมอะไรเงี้ยแล้วแต่ลูกค้า
อืม อืมอืม อืม ชื่นใจมาที่เครื่องดื่มกันดีกว่าทำไมอันนี้คืออะไรอ่ะ
request ได้ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่สมูทตี้ครับ
บลูเบอร์รี่จริงๆเลยป่ะ
ใช่ครับ
หรือว่าเป็นแบบน้ำไซรัปแบบกลิ่นบลูเบอร์รี่
ไม่เป็นบลูเบอร์รี่เป็นไอ้นี่เลย
จริงป่ะปลูกเองหลังบ้านนะ
ปลูกจาก
นะ
ปลูกจากที่อื่น
ปลูกจากที่อื่น
แล้ว freeze ไว้
อ๋อนึกว่าปลูกหลังบ้านแอบเอาตะขบมาใส่พี่ป่ะไม่เห็นต้นตะขบอยู่
แต่ขบเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวขอคิด
อ่ะอีกหน่อยเฮ้ยทำน้ำตะขบเลยนะ
เมนูกัน ใช่น่าสนน่าสน
อยากกิน น่าสนนะ
เพราะมันหายากแล้วเดี๋ยวนี้
อ่ะเมนูนี้
อันนี้ก็จะเป็นแกงอ่อมปลาแซลมอน
เข้ามาดูหน่อยเนาะอันนี้คือแกงอ่อม
ใช่ครับ
ฮะแซลมอน
ใช่แล้ว
คือปกติเราจะกินอ่อมแบบเขาเรียกว่าไงอ่อมไก่อ่อมหมู
อ่อมหมูอ่อมไก่อะไรอย่างนี้
อ่อมไก่อะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
เป็นอ่อมแซลมอน
ใช่แล้ว
แล้วมันเข้าไหม
เข้ากัน
เดี๋ยวต้องลองชิมโอเคร้านอื่นนะ
อันนี้ก็จะเป็นหมูเสวยครับ
อ๋อหมูเสวย
เป็นสันคอหมักสูตรของทางร้าน
ของทางร้านเลยก็คือเป็นสูตรของที่นี่เลยอือฮึแล้ว
อ่าฮะ ใช่แล้ว แล้วก็อันนี้ตำสามเกลอ
นี่เดี๋ยวจะหมุนให้ดูตำสามเกลออุ้ยหมุนได้ด้วย
จานหมุนได้จานหมุนได้
ไฮโซ อ่ะร้านนี้ดูดิก็จะมีตำสามเกลอเนี่ยก็จะมี
มีส้มตำทานคู่กับปีกไก่ทอดกากหมูแล้วก็
เครื่องเคียง ปีกไก่ทอด อืม
หมูยออุบล
หมูยออุบลด้วยเดี๋ยวก่อนตำสามเกลอคืออะไรอะไรคือสามเกลออยู่ข้างใน
ก็คือเป็นส้มตำทานคู่กับสามเกลอก็คือมีกากหมูหมูยอปีกไก่ทอด
อะไรคือสามเกลอ อ๋อเข้าใจละคือหมายถึงคุณผู้ชมดูนะไอ้ทุกคนดูนะคือสามเกลอเราก็นึกว่าอยู่ในนี้อยู่แล้วก็คือมีไก่ทอด
ใช่ครับ
มีกากหมูแล้วก็มีหมูยออุบล
หมูยอ อ่าฮะ
อือหือห่อกินได้ไหม
อย่างส้มตำเนี่ย
เราห่อแบบว่าเกาหลีได้ไหมห่อแล้วก็ยัดใส่ปากอย่างเงี้ยเดี๋ยวชิมแน่นอน
ได้ได้ได้ อ่าฮะ กินโอ๊กก็จะเป็นกินโอ๊กที่เป็นผักออร์แกนิก
เอาแค่นี้อีกแล้ว
ใช่แล้ว
อือหือจริงๆเลย แบบต้องมีอะไรแปลกทุกอย่างเลยเดี๋ยวมาชิมกัน
อ่าฮะ ก็คือเหมือนกับทุกอย่างอ่ะเราทานแบบไหนเราก็อยากให้ลูกค้าได้ทานแบบที่เราทานเอง
อืม อืมอืม อืม อันนี้อร่อยอ่ะอันนี้ของน้องพี่อันนี้น้ำอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นบูฮาวายครับ
บูฮาวายไม่มีแอลกอฮอล์อ่ะ
ไม่มี
ดื่มได้
ใช่ครับ
คือบรรยากาศรอบๆนี่คือแบบ คืออุ๊ยนี่ต้นอะไรสโหน่
อันนี้ต้นสโหน
สโหน่หันไปดูเลยหันไปดูต้นสโหน่เลย <laughs> คือแบบมีต้นสโหน่ด้วยอ่ะสโหน่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเก็บมาทำอาหารบ้างไหม
ยังอันนี้เก็บมาทำทานเอง
ยังใช่ป่ะ คือแล้วแบบในร้านเมื่อกี้พี่ก็ แพนให้ดูหมดแล้วว่ามี coffee shop ด้วย
อืม
อะไรเงี้ยมี coffee shop ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มีแบบทานนั่งเล่น
ใช่
คือบางคนเนี่ยลูกค้าอาจจะอยากทานด้านนอกก็ได้
รีแลกซ์ได้
หรือว่าขี้ร้อนหน่อยก็มาในห้องแอร์ก็ได้อะไรเงี้ย
อืม ใช่ครับ
อ่าฮะเดี๋ยวจะชิมว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างวันนี้มีน้องอีกคนมาชิมเป็นเพื่อนด้วยแต่ว่า อยากให้คิงฝากร้านนี้หน่อยเพราะว่าเมื่อกี้พี่ก็มาตาม
อ่าฮะ
GPS
ครับผม
เพราะเปิดจากเพจใช่ป่ะ
ใช่
กด GPS มาเลยมาง่ายมากเลยอ่ะ
หรือว่า มาง่ายครับก็คือร้านอยู่ที่ซอยบางพลับ5ถนนราชพฤกษ์แล้วก็มันจะมาตัดจากถนนชัยพฤกษ์เข้ามาก็ได้มันจะมีอีกซอยหนึ่งตัดเข้ามา
เออ อ่ะ อาจจะเพิ่ง อืม เข้าได้สองทาง
สองทางครับ
ก็ง่ายๆก็เดี๋ยวปักหมุดไปให้แล้วก็เปิด GPS เข้ามาได้ง่ายๆเลย
ใช่ หรือว่า search ดูใน Google Map ก็ได้ตำเสวยขึ้นเลย
อืมอืม อืม มีทั้งในเพจก็มีใน Google Map ก็มี
ใช่ครับ
ตำ เสวย
Google Map จะตรงกว่า
อ๋อ Google Map ตำเสวยเลย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิด search ตำเสวยมีที่เดียวใช่ป่ะ
ที่เดียว
ในกรุงเทพอ่ะ
ใช่ครับ
เปิดปิดวันไหนวันไหนเวลาไหนบ้างอะไรเงี้ย
เปิดวัน ปิดทุกวันอังคารครับแต่ถ้าวันไหนจะมีปิดแบบอย่างวันพุธพฤหัสหรืออะไรจะปิดเราจะแจ้งในเพจล่วงหน้า
อ๋อ ก็ได้ขอบคุณมากคิงแล้วก็ฝากร้านก็คือเรียบร้อยหมดแล้วเนาะก็เดี๋ยวขอกินแล้วล่ะ
ครับผม ใช่ ได้เลยอ่าฮะ
นะขอกินแล้วเดี๋ยวไปคอมเมนต์แล้วกัน
ได้เลยโอเค
นะขอบคุณมากครับคิงสวัสดีครับ
ครับผม
ร้านเจ๊ทิพย์เต้าหู้ทอดสามย่านนะครับซึ่งเปิดมาแล้วกว่า 30 ปี ก็จะมีเต้าหู้ทอดนะครับมีเผือกทอดมีข้าวโพดไฮไลท์เลยตัวนี้มันม่วงแล้วก็เห็ด รวมถึงไชเท้าด้วยตัวนี้ก็โปรดเหมือนกันเนาะสูตรเด็ดของที่นี่ก็คือจะเป็นน้ำจิ้มของเขานะครับน้ำจิ้ม original แล้วก็จะมีหม่าล่ารวมถึงมีชีสด้วยโอ้โหเจ๋งมากอ่ะสามารถ สั่งไปที่แอปพลิเคชันต่างๆเลยนะครับมีทั้ง LINE MAN ติ้ง Panda ติ้ง Get Food แล้วก็ Grab Food ครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเป็นตัวแทน หรือว่าสมัครแฟรนไชส์ก็ตามนี้เลยจ้า ขอกินต่อก่อนนะ ไปสั่งน้ำมาเพิ่ม ไปเจอ พ่อค้าหล่อเมื่อกี้ก็เลยบอกว่าน้องเอามาเสิร์ฟแล้วกันตอนแรกว่าจะรอแบบ รอเอามาเลยอะไรเงี้ยไปเจอพ่อค้าหล่อเป็นหลานของ เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าให้น้องมาเสิร์ฟให้พี่หน่อยนะอะไรเงี้ยจริงๆน้ำยังไม่หมดหรอกไปเห็นพ่อค้าปุ๊บหันไปเจอปุ๊บไปสั่งน้ำเลยจ้า <laughs> เมนูนี้เป็นไงบ้างอันนี้ก็คือเป็นผัดขนมจีน
ครับ
เป็นไงบ้างครับบอก ให้ทุกคน เป็นไงบ้าง
เส้น เส้นไม่อืดนะครับเส้นโอเคมากเลยครับ
เส้นขนมจีนเนี่ยนะพี่ไม่เคยรู้เลยนะว่าเส้นขนมจีนจะมาผัดเหมือนผัดไทยได้อ่ะ
รสชาติ ใช่
อือหือ
เพราะปกติเรากินแต่ผัดไทย
ใช่
เนาะฮะ
และอะไรขนมจีนมาผัดเป็นผัดไทยใช้เส้นปกติมันจะเป็นเส้นจันทร์ใช่ป่ะ เป็นไงบ้าง
อร่อย
ขอชิมหน่อย นะ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะคือเอาเส้นขนมจีนมาผัดไทยแล้วก็ห่อไข่แบบเนี้ย
ที่สำคัญไม่ต้องปรุงเลยครับ รสชาติโอเค
อร่อยอ่ะ
ครับ
แล้วก็มีหมูมีกุ้งแล้วกุ้งของเขาที่นี่ ตัวใหญ่มาก
ใช่
เนี่ย
ไม่ห่วงเลยครับ
อ๋อมีปลาหมึกด้วย แล้วก็มีหมู อร่อยอ่ะ อีกเมนูที่เราต้องลองคือนี่เลย เขาเรียกว่าอะไรต้มอะไรนะ เมื่อกี้จริงๆบอกพี่ก็ลืมแล้ว
อืม
แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นปลาแซลมอน
ใช่ครับ
เป็นต้มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ต้มสวยไม่ใช่ใช่ป่ะ ต้มอะไรสักอย่างนี้แหละ ที่มีแบบ มีใบมีหน่อไม้ แล้วก็มีบวบมีอะไรอย่างเงี้ย มีผักชีฝรั่งด้วยอ่ะที่ว่าเล่นต้มอะไรนะ อ่ะจำชื่อไม่ได้หอมอะหอมสีฝรั่ง
น้องมาส่งน้ำแล้วนี่เลยต้น
ครับผมน้ำมาแล้ว
เอาวางครับต้น ที่อยากนั่งกับน้องอ่ะ
ที่อยากนั่งกับน้องอ่ะที่อยากนั่งกับน้องอ่ะ
ลุกดีกว่า
<laughs> เอานั่งนี่ก่อนป่ะ
ได้ครับผมสักครู่นะครับ
อันนี้ที่พี่สั่งไปก็คือเป็นน้ำบวยอันอันนะครับเมื่อกี้ที่สั่งไปไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะพ่อค้าหล่อ
ใช่ครับผม
เห็นไหมโอเคขอบคุณมากเลยสั่งมาน้องต้นด้วยบวยอันอันคืออะไรอ่ะ
เป็นน้ำบ๊วยครับผม
น้ำบวยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนแนะนำพ่อค้าก่อนพ่อค้าชื่ออะไร
ชื่ออันครับผม
ชื่ออันก็เลยเป็นบวยอันอัน
ครับผม ครับ
และเกี่ยวข้องอะไรกับร้านนี้เนี่ยเมื่อกี้พี่มาสั่งมาพอดีมาเจอน้องคิงใช่ไหมรู้จักกันก็เลยแบบสั่งเมนูเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับที่ร้านเนี้ย
อ๋อเป็นเหมือนแบบ
เป็นหลาน
ใช่ครับเป็นร้าน
อ๋อเป็นหลานเจ้าของร้านเมื่อกี้ด้วยความที่เราระหว่างที่ทานอยู่ใช่ไหมเราก็เดินออกไปทานน้ำเฮ้ยมีพ่อค้าขายแบบอยู่ใน coffee shop อะไรเงี้ยที่อยู่ส่วนเดียวของร้านตำเสวยใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
แล้วเราดูแลทำทุกอย่างเลยเหรอหมายถึงเกี่ยวกับใน coffee shop พวกน้ำอะไรเงี้ย
ใช่ครับก็มีบริการเสริมด้วยแล้วก็ชงน้ำอะไรอย่างนี้ครับผม
กาแฟด้วยเหรอ
ใช่ครับชงกาแฟอะไรอย่างนี้
อืม แล้วถามจริงอุ้ยอร่อยเลยอ่ะไม่เรียนหนังสือเหรอ
เรียนครับผมก็เวลาช่วงวันอย่างนี้แล้วก็มาช่วยงานที่บ้าน
อ่าแล้วเกิดวันธรรมดาครับ
วันธรรมดาบางทีเราก็มาช่วยครับผม
อืมอืม
หลังเลิกเรียน
บวยอันอันคือบวยอะไรทำไมอ๋อแค่ชื่อแต่จริงๆคือน้ำบวย
ใช่ครับผม
แต่ว่าเป็นสูตรของอันอัน
ใช่มันจะมี Voice Soda กับ Voice อันครับผมมีสองแบบ
อ๋อ ก็คือพูดง่ายๆว่า มาตราเอยอัตราส่วนอันเนี้ยอันอันเป็นคนที่แบบว่าคิดเอาเองเลยใช่ไหมให้ออกมารสชาติแบบนี้
ครับผม ครับคุณแม่ก็ช่วยด้วย
ต้น อร่อยไหม
อร่อยมาก
แต่เห็นน้องอึ้งเลยนะคือแบบไม่คุยเลยอ่ะ
อร่อยมาก
<laughs> พี่ต้นเป็นไงบ้างพี่ต้นอร่อยไหมอ่ะชนกันหน่อยพี่ต้น
อร่อยมาก เชิญครับ
บวยอันอันก็คือเป็นเมนูจากน้องอันใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
แล้วเมนูไหนที่แบบคนกินเยอะที่สุดเวลามาสั่งแล้วอ่ะ
เป็นน้ำเหรอครับผม
อืมอืม
ก็บ๊วยอันอันเลยครับ
ถามจริงแล้วคนจะถามไหมบวยอันอันคืออะไรอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม ก็มีคนแบบสงสัยว่าทำไมถึงตั้งชื่ออะไรอย่างนี้ด้วย
ไม่เลย เออก็คือชื่อเรา
ครับผม
ใครมาตำเสวยอยากกินบ๊วยอันอันก็นี่เลยอร่อยมากเมนูจากน้องอันอันแต่ถ้าเกิดใครอยากมาเจออันอันอยู่วันไหนนะ
<laughs> ก็เสาร์อาทิตย์
อืม
ไม่ก็วันปกติแต่วันปกติบางทีก็ไม่อาจจะไม่ค่อยมาช่วยมากอะไรอย่างนี้บางทีก็มาช่วย
ก็ต้องบอกเลยว่าอาหารอร่อยเนี่ยเรามาได้ทุกวันเลย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าวันที่อันอันไม่อยู่ก็จะมีคนชงอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ก็จะมีหมายถึงว่ามีคนที่ดูในส่วนของเครื่องดื่มอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
อืมอ๋ออันอันแค่มาช่วยในวันหยุดในวันที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผม
ตอนนี้อยู่มอะไรนะครับ
อยู่ม.6 ครับผม
แล้วนี่เรียนรอดอหรืออะไรเนี่ย
ใช่เรียนรดครับผม
อ่ะจริงเหรอ
จริงครับ
<laughs> เรียนรอดอสูงเมื่อไหร่จะสูงเท่าพี่เลยเนี่ย
สูง170ครับผมตอนที่
จริงเหรอ
ใช่ตอนที่วัดล่าสุด170ตอนนี้ไม่รู้เพิ่มหรือเปล่า
170 เพิ่มแล้วแหละเพราะอายุยังไม่ถึง20ใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ครับยังไม่ถึงครับ
อืม
ตอนนี้อายุ17ครับผม
อืม น้องอายุ17เลยอ่ะ
<laughs>
ต้นเราเอาหน้ามาเทียบน้องกันเร็ว ดูเลยคือแบบ17อ่ะ สูง170แล้วอะแล้วดูพี่เลย175พี่คงไม่สูงแล้วว่าอายุเกินแล้วอย่างอันอันยังสูงได้อยู่
ยังทันอยู่ใช่ไหมครับ
ยังทันอยู่ ว่าแม่สูงไหม
<laughs> ก็
เออ
<laughs> ประมาณก็
ประมาณสูง
ผมสูงกว่าครับ
แล้วกับข้าวอะไรเงี้ยทำเป็นไหมหรือว่าเราก็คอยช่วยเสิร์ฟอย่างเดียว
<laughs> ก็พอทำได้ครับผม
อยู่แถวนี้อากาศดีเนาะ
ใช่อากาศดีวิวก็สวยครับผม
เออวิวก็สวยอะอะไรเงี้ยคือแบบปกติพี่อยู่ในกรุงเทพใช่ป่ะก็บรรยากาศมันก็จะแออัดหน่อยรถก็ติดอะไรเงี้ยพอวันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมก็เลยออกมาแบบเอ้ยอยากหาอะไรกินนอกเมืองอะไรเงี้ยบรรยากาศดีมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็
<laughs> อืม อ๋อ ใช่อ่ะบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยครับผมน้ำก็อร่อย
ใช่พ่อค้าก็น่ารักด้วย
<laughs> ครับผม
แล้วก็ส่วนพี่คิงกับพ่อค้าอีกคนก็ทำอาหารอร่อยด้วย
<laughs> ใช่
อร่อยมากต้องบอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูคือทุกคนเชื่อมาว่าไม่มีเมนูไหนที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันขาดอะไรไปเลยอ่ะมันแบบ
อืม
มันแน่นรสชาติมันแน่นมันเต็มมันล้นมันแบบเนอะแล้วต้นเนอะคือแบบ <laughs> ต้นเงียบไปเลยอ่ะพอพี่บอกให้เปลี่ยนตำแหน่งอะบอกอยากนั่งใกล้ๆน้องอันอันเฮ้ยเรียกน้องไม่ได้ว่ะต้องเรียกหลาน <laughs> หลานอันอัน ก็วันนี้นะครับก็ใครที่อยากจะมานะครับก็มาได้ที่ถนนราชพฤกษ์เนอะหรืออาจจะมาชัยพฤกษ์แล้วก็ตัดเข้าด้านหลังก็ได้
ใช่ครับอยู่ตรงข้ามโฮมโปรชัยพฤกษ์ครับผม
โฮมโปรชัยพฤกษ์ใช่ไหม
ใช่
ก็ถนนนี้เขาเรียกถนน
ราชพฤกษ์ครับ
ไม่ใช่ถนนซอย
อ๋อ <laughs> ครับผม
นั่นแหละก็คือเดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้นะครับก็ร้านก็อย่างที่น้องคิงบอกไปเมื่อกี้นะครับก็ถ้าเกิดวันไหนเขาจะมีปิดเนี่ยเขาจะแจ้งหน้าเพจ ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่ส่วนมากก็จะเปิดทุกวันใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไม่มีวันหยุดเลยเหรอ
เป็นมียมหยุดเป็นวันอังคารครับหยุดทุกวันอังคารครับผม
อืม ใช่อุ๊ยอร่อยมากเลยอ่ะอ่ะแล้วอีกบ๊วยหนึ่งคือต่างกันยังไงบ๊วยโซดา
ต่างกันที่รสชาติครับผม <laughs> ใช่รสชาติไม่เหมือนกันครับผม
อ่ารสชาติเหรอ อืม โอเคก็วันนี้นะครับก็ ไฮแจ็คนะครับแล้วก็น้องต้นแล้วก็วันนี้มีน้องอันอันเข้ามาเสริมด้วยพ่อค้าก็เลยลากมาคุยด้วยเลยอย่างเงี้ยวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วก็อินเทคลิปนะครับไปไฮแจ็ค เหมังกรจะพาไปกินไหนเที่ยวไหนนะครับเทปหน้าก็ฝากติดตามด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องไฮแจ็ค เหมังกรเลยนะครับแล้วก็น้องอันอันตอนนี้มีแบบ นอกจากเรียนแล้วยังทำอะไรอยู่บ้างปะ
ก็มีช่วยงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรื่องที่บ้านแล้วกิจกรรมที่โรงเรียนเนี่ย
กิจกรรมที่โรงเรียนก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะครับผม
หรอ
ใช่
เดี๋ยวเปิดวาร์ปให้น้องอันอันดีกว่าแล้ววันนี้เราสามคนลาไปก่อนดีกว่าครับบ๊ายบายครับ
ครับ